ดังในจังหวัดมุกดาหารนี่ก่อนเชิญชวนมาเที่ยวจังซั่นจังซี่คนรู้คนรู้จักหมอลำพนมพญาก็มีแต่แม่ผมนี่เพิ่นว่าจังซี่นะ แล้วอยากเอาแม่นี่ไปให้มีเงินหนอกเงินเดือนกินเพิ่นว่า
เรื่องแต่งกลอนน่ะนะเรื่องแต่งกลอน ให้อบตเขาส่งให้
ไปเขาเจ้าละว่าขึ้นอยู่กับคนที่แนะนำแน่ไทบ้านไทเมืองเฮานี่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยหรือครูหรือมันยังในโรงเรียนจังซี่นะ
ต้องผ่านซุมนี้ไป
บ้านนี้พี่น้องทั้งผีเขาเจ้าก็บ่ติงบ่นิ่งเนี่ยก็เฉยเลยลูกก็บ่มีปัญญาสิไปลองไปขอเขาเจ้านะ ลูกชายคนน้อยนะว่าดังย้อนแม่ว่ารื้อฟื้นขึ้นมาหวั่นไหวมาก็ย้อนแม่แม่พาเฮ็ด
เอาแม่เบิ้นเจ้าล่ำเอง เจ้าให้ข่อยล่ำหรือให้เจ้าล่ำ ควายเจ้านี่
เจ้าอยากลำเจ้าก็ลำเนี่ยอ่านดู
แก้มเอ๋ยจังว่าแก้มใหม่ๆสมัยไทยเจริญเอ่ย คนฟังเห็นว่าไทยเจริญแล้วอย่าลืมแนวมูลเก่ามรดกตั้งแต่เขาควายเฒ่านั่นแก่ไทย พี่น้องเอ๋ยขอให้อนุรักษ์ไว้ไทยขาดมูลหลังแม่นบอก
แม่น
อันนี้เป็นมูลมั่งปูยาเฮาเพิ่นผ้าใส่ อย่าลืมไถอย่าลืมอองอย่าหลงลืมไม่แอกนอง อันนี้แล้วพี่น้องนั่นของเขาปู่ย่าเฮา พ่อหลวงเฮา ได้กล่าวเว้า ในพระราชดำรัสจัดให้มี หัตถกรรม คำพระราชินีเจ้า พระบาทสมเด็จผู้เป็นเหงา ของเฮาเพิ่นเป็นห่วงย่านไทยหลงละถิ่มมูลเขาเก่าปฐม เพิ่นบ่ให้เลิกล้มฝูงหมูงัวควาย ถึงสิรวยหรือจนให้คอยหานั่นมาไว้ ให้ใส่ใจเรียนรู้คุณหนูหนูและน้องใหม่ ใหญ่ขึ้นมาแล้ว บ่ฮู้หนูน้อยย่านบ่เห็น นี่แล้วเพิ่นจังเป็นเพิ่นจังเน้นแล้วเน้นอนุรักษ์ควายไทยบ่ให้สูญหายไปเป่าเป็นเมืองบาน ของโบราณเฮาเทไถนาแต่ปู่ย่าพวกพ่อลุงและแม่ป้าให้หาเลี้ยงคอยถนอม รักษาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติสิสมบูรณ์ย้อนว่าคุณควายงัว ทั่วถึง
ถั่วแตงบ่
แม่นบ่เฮ้ย โอ้ทั่วแตงเนาะย้อนว่าคุณควายงัวทั่วแตงแพงเต่า เฮาบ่ตายย้อนควายเฒ่าไถนามาแต่เก่าบุญคุณควายตู่เฒ่าขั้นสิเว้าจังแม่นลายแก้มเอ้ยจังว่าแก้มนั่นไปลาย บุญคุณควายไทยเอ้ย
บ่อยู่นี่เด้ออยู่นี่เลยแม่ยิ่งเขาสิเกะกันอยู่นี่นะ
บัดนี้ บ่